สวัสดีครับ ผมดอนเชลเลนเบิร์กนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งก็ผ่านไป ในตลาดของทองนะครับ ที่คนทั่วโลกกำลังสนใจเป็นอย่างมาก การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นใน 5 วันการเทรดที่เพิ่งผ่านไปนะครับ ไม่แปลกใจเลยสำหรับเราใช่ไหมครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ส่งวิดีโอให้แล้วก็ commentary นะครับ ตอนนั้นราคากำลังขึ้น อย่างเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มันลงมาหลายวันนะครับ แต่ตรงนี้สีขาว แล้วก็อีกการหนึ่งก็ยังสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันพฤหัสกับวันศุกร์หลายคนคงคิดว่า เดี๋ยวมันขึ้นไปสูงนะครับ แต่ถ้าจำได้นะครับการที่ส่งบทวิเคราะห์ให้กับท่านได้เปิดเผยความคิดของเราว่า ราคาย่อมจะลงนะครับ เพราะอะไรเนื่องจากว่าเราใช้เครื่องมือที่หลายคนไม่เคยใช้หรือว่าใช้ไม่ถูก หรือยังไม่เข้าใจก็ได้นะครับ นั่นคือ ระบบของ Elliott Wave นะครับ ซึ่งมี กฎบางอย่างที่ช่วยเราในการดูตลาด อันนี้นะเป็นบทวิเคราะห์ แต่เมื่อเราเทรดส่วนตัวเราควรจะเข้าใจ โครงร่างของตลาด นะครับ แล้วก็โครงร่างที่ชัดที่สุดนะครับ ที่เคย ส่งมาอย่างเรานะครับ หรือยังเปิดเผยให้กับคนเทรดคนลงทุนทั้งหลายนะครับ ก็คือระบบหรือหลักของ Elliott Wave ร่วมกับหลักของ Fibonacci สัดส่วนต่างๆนะครับ ที่ใช้มาเกือบ 80 ปีแล้ว ไม่ใช่ผมนะครับ แต่ว่าที่ใช้ในตลาดนะครับ เนื่องจากมิสเตอร์เอเลียตได้ ช่วยให้เราเข้าใจการใช้สองอย่างเป็นคู่อย่างสนิทเลยนะครับ คือคลื่นเอเลียตร่วมกับ Fibonacci เมื่อเกือบ3อาทิตย์มาแล้วนะครับ เราได้พูดล่วงหน้านะครับ ก่อนที่ราคาขึ้นไปสูงอย่างนี้นะครับ ว่าน่าจะเจอแนวต้านแถวๆนี้นะครับ ซึ่งจำได้ไหมครับ มี 3 เส้นที่เขียนไว้ อันที่จริงมีมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งสร้างพื้น เหมือนกับว่าเป็นพื้นเป็นแนวต้านที่แข็งแรงนะครับ หรือเรียกว่าเพดานก็ได้ที่แข็งแรง แล้วพอราคาขึ้นอย่างแรงนะครับ ชนกับอันนี้ กลับตัวทันทีเลยกันแล้วก็เริ่มลง ไม่แปลกใจนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เช่นเดียวกัน เราก็ได้บอกในบทวิเคราะห์ของเรา มันน่าจะลงไปนะครับ แล้วถ้าหากว่ามันมีราคาปิดเกินกว่า 1,343 นั่นก็คือเป็นการเพิ่มหลักฐานว่าในที่สุดนะครับเพิ่มหลักฐานไม่ใช่รับรองแต่เพิ่มหลักฐานว่าราคาน่าจะลงไปทดสอบข้างล่างอาจจะไม่กระทั่งถึงข้างล่างที่สุดนี้นะครับในราคาประมาณ 1,180 หรือกว่านั้นก็ได้นะครับ ที่อยากจะให้ดูบทที่เขียนไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วให้ชัดเจนนะครับแล้วก็จะแปลให้กับท่านนะครับ ถ้าเรามองดูหรือมีมุมมองในแง่ของเอเลียตนะครับมันเสนอว่ามันเป็นไปได้ที่การเคลื่อนไหวที่เห็นขึ้นอยู่จากราคา 1,180 นั้นนะครับ ถูกต้องไหมเดี๋ยวกลับไปดูอีกทีนะครับ ที่ขึ้นจาก 1,180 ก็คืออันนี้นะครับทั้งหมดนั้น เราได้เขียนไว้นะครับ เหมือนกับว่าควรจะเป็นการเคลื่อนไหวในลักษณะ correction หมายความว่าการปรับตัวไม่ใช่แนวโน้มใหม่นะครับนั่นที่เราเขียนไว้อย่างชัดเจน ถ้าหากว่า ตลาดยังลงอย่างที่เราคิดนะครับ เหมือนกับที่มันทำมา2อาทิตย์แล้วแล้วมีราคาปิดต่ำกว่า 1,343 นั่นเป็นการเพิ่มหลักฐานว่า ตลาดน่าจะเป็น ในลักษณะคลื่นที่5คลื่นที่5ของเอเลียตนะครับแล้วในที่สุดอาจจะลงไปทดสอบ โลที่เกิดขึ้นในวันที่ 28 เดือนมิถุนายนนะครับในราคา 1,179 หรือที่ผมเพิ่มเติมคำพูดนะครับอาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้ เอาละย้อนกลับไปดูอีกนิดนึง ที่นี่นะครับมันลงไปต่ำกว่า 1,343 แล้วก็ลงต่ำกว่า เส้นแนวโน้มที่เขียนไว้นะครับที่มีมาประมาณ ก็ 2-3 เดือนมาแล้วนะครับมันเริ่มไม่ใช่ยาวเป็นปีแต่ก็ชั่วคราวนี้นะฮะ แล้วก็มีราคาต่ำกว่านั้นแต่พอดีมันเจอ สัดส่วนของฟิโบนัชชี 2-3 เส้นผมเขียนว่า2เส้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าไม่อยากให้รกตาหรือรกกราฟจนกระทั่งบางทีถ้าเราใส่เยอะเกินไปเราจะมองไม่เห็นไอ้ราคาเลยนะฮะ ทีนี้พอมันเจอนี้ปั๊บมันก็เริ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้มีแท่งเทียนลักษณะญี่ปุ่นนะครับ ที่เราเรียกว่า hammer นะครับเรื่อง hammer อะไรพวกนี้นะครับต้องมีการพิสูจน์ว่าเป็น hammer ที่แท้จริงที่เราควรจะสนใจมาก แต่เหมือนอย่างที่ได้ส่งบทเรียนให้หลายท่านได้รับแล้วนะครับ volume 2 วันนี้วันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับค่อนข้างสูงเมื่อเปรียบเทียบกับ3วันก่อนหน้านะฮะค่อนข้างสูง ที่มันเกิดตรงนี้มันแน่นอนนะครับ เพราะว่าราคาลงแบบพุ่งลงมา แต่ตรงนี้ volume ก็สูงเหมือนกันแสดงว่า พวก bull นะครับ พวก bull ที่อยากจะซื้อทองก็คงสังเกตหลายคนรู้นะครับ พวก hedge fund ธนาคารเขารู้ว่ามี Fibonacci ตรงนี้เขาอาจจะฉวยโอกาสที่จะเริ่มซื้อบ้างนะครับ เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าขึ้นบนนี้ในราคาประมาณ เท่าไรนะครับ ที่ผมเขียนไว้ประมาณ 1,335 37 นี้นะครับ หรืออาจจะขึ้นได้ถึงประมาณ 1,360 ก็จะถือว่าเป็น correction ธรรมดาธรรมดา แต่อันที่จริงมันอาจจะแค่มา correction มาถึงเขตนี้หรือในเขตใกล้เคียงอันนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามีการขึ้นจนสูงกว่าและราคาปิดสูงกว่า 1,600 1,360 นะครับ ถ้าราคาปิดสูงกว่านั้น อาจจะต้องทำให้เราต้อง เปลี่ยนความเห็นนะครับว่า ยังจะลงไปอีกนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนความทัศนะความเห็นของเราในกรณีนั้นๆนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องคิดเรื่องนั้นนะครับ เราดูในลักษณะว่าน่าจะเป็น correction แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วน่าจะลงไปได้อีกนะครับ เอาละ ที่นี่เราดู indicator แต่สำหรับหลายท่านที่ตามเรื่องระบบ ไอ้บทวิเคราะห์ของผมอาจจะเป็นปีหรืออาจจะไม่นานคงสังเกตนะครับว่าผมไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่ในเรื่อง indicator เพราะว่ามี indicator อันเดียวที่แม่นยำที่สุดไม่พลาดนะครับ แล้วมันทันจริงๆเลยนะครับ ซึ่ง indicator ส่วนมากมาล่าช้า indicator ที่พูดถึงนะครับก็คือราคานั่นเอง ถ้าเราเข้าใจการเคลื่อนไหวคลื่นของ Elliott แล้วก็ Fibonacci ไม่ใช่ดูถูกไอ้พวก indicator มันบางทีมันก็ confirm ได้ แต่ส่วนตัวนะครับจะไม่เทรด เมื่อมีสัญญาณของ indicator อย่างเดียว indicator ที่แท้จริงคือราคานะครับ เอาละครับผมอยากจะเปลี่ยนเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับสำหรับหลายท่านที่อาจจะสนใจ ว่ามีอะไรเกิดขึ้น ใน intraday นะครับในการเทรด intraday นะ ที่นี่นะครับเป็น ไอ้ที่อยู่ในกรอบนี้นะครับ ระวังไอ้ลูกศรอันนี้นะครับ ก็คือกันยาวันที่ 9 ถึงวันที่ 13 ก็คือ 5 วันการเทรด ขอโทษเราควรจะมีลูกศรมาชี้ที่ไอ้เส้นค่าเฉลี่ยนี้นี่นะฮะว่ามัน SMA 20 ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับที่จะได้กำไรในการที่ราคาลงแบบนี้นะครับ แน่นอนที่สุดราคาไม่ตรงไปทีเดียวนะครับมันก็จะลงไปแล้วก็ขยับไปข้างๆ 2-3 ครั้งในครั้งนี้นะครับบางทีจะมี correction ไปข้างๆเป็นเวลานานแต่สำหรับอาทิตย์ที่ผ่านไปค่อนข้างจะตรงไปนะครับคือตรงไปข้างล่าง ที่ผมเขียน วงกลมนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าอันนี้เป็นรูปแบบที่มีอยู่ใน Elliott Wave นะครับ ซึ่งทุกคนควรจะรู้จักอันนี้ไม่ใช่ครบทั้งหมดของท่านที่เขียนไว้นะครับแต่ถ้าได้เข้าใจพวกนี้ ก็จะมีโอกาสช่วยโอกาสจริงๆนะครับที่จะเริ่มเข้าตรงนี้แบบไม่กังวลหรือไม่กลัวนะครับเพราะว่าเมื่อพวกนี้ ทำรูปสำเร็จแล้วนะครับโดยปกติอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับมันก็จะมีแนวโน้มต่อเนื่องต่อไปนะครับอย่างเช่นอยู่ตรงนี้ ทั้งหมดก็รู้สึกว่าราคาลงมาในอาทิตย์นี้นะครับ ประมาณ87เหรียญนะครับถ้าได้10เหรียญ20เหรียญหรือ70หรือเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ก็มีไว้ให้ทุกคน เอาได้นะครับถ้าเราเข้าใจการเคลื่อนไหวของราคา ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับตรงข้างล่าง นี้ก็ได้แก่ ไม่เขียนไว้ตรงนี้นะครับแต่ในหน้าของ Daily Graph นะครับก็มีเส้น Fibonacci ตรงนี้แล้วก็เราเห็นว่ากำลังพุ่งขึ้นจากตรงนี้นะครับเพราะงั้นคอยพิจารณาดูว่าจะสูงไปแค่ไหน ในที่สุดนะครับ เดี๋ยวอยากจะย้อนกลับไปที่หน้า Daily อีกครั้งหนึ่งนะฮะ คือ เท่าที่เห็นรูปนี้นะครับมันเป็นไปได้ที่จะลงไปอย่างที่อธิบายมาแล้ว แต่อีกอย่างสองอย่างที่คุณจะคิดไว้เผื่อว่านะครับ คือมันเป็นไปได้ที่จะลงมาข้างล่างนี้แล้วก็ทำ double bottom ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะระวังนะครับถ้ามีการ short ลงไปแถวนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์สูงที่จะมีแนวรับอยู่แข็งแรงเท่าไรยังบอกไม่ได้แต่ต้องคิดไว้ก่อนหน่อยหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไปได้พออันนี้ลงมาอีกหน่อยนะฮะเป็นไปได้ที่จะเป็น correction ที่ไปข้างๆแล้วก็ทำอีกรูปหนึ่งเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องคิดไว้ด้วยนะครับในการวางแผนการเทรดของเราส่วนตัว แต่ตอนนี้ ไม่ต้องคิดมากเพียงแต่คิดไว้นิดนึงนะครับเผื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้ถ้ายังมีสัญญาณที่จะ short ยังไม่เกิดนะครับแต่ถ้ามีสัญญาณการ short ว่า short นะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันจะลงมาขนาดนี้หรืออาจเป็นไปได้ที่จะลงมาขนาดนี้หรือต่ำกว่านี้นะครับ มีอีกหน้าหนึ่งนะฮะแล้วก็ผมจะปิดวิดีโอแค่นี้นะครับ สำหรับหลายท่านที่อยากจะรู้ในเรื่องเทคนิค ที่เขียนไว้ในนี้ด้วยนะครับ ในระหว่างนี้จนกระทั่งเราได้พูดกันใหม่นะครับขอให้ทุกคนโชคดีได้กำไรด้วยนะครับสวัสดีครับ